ได้อยู่
อันไหนสบายกว่า
เสร็จแล้วครับ
เราต้อง
อ่าเสร็จแล้วพนมมือ
อ่า
เทพนม อ่าถ้าเทพนม เสร็จยังยังสองอัน แล้วก็อ่าท่าเทพนมอ่า เทพนมเสร็จยังครับ เทพนม
แล้วคุณจะไม่ใช้อีกเลย
ไปตุรกีก่อนได้ครับ อ่า แต่ตุรกีเพื่อผีเสื้อ ตุรกีอ่าตุรกีอ่า
แล้วโดนจาก
ตุรกีครับอ่าตุรกี อ่าตุรกี
ให้ยืนได้อย่างนี้แล้วนี่ข้างอีกข้าง แล้วนี่จะอยู่ตรงกลาง
อ่าขึ้นครอบเลยขึ้นครอบเลยขึ้น ขึ้นให้น้ำหนัก อ่าแล้วก็ดันดันแขนตึงตึงแล้วก็ค่อยกระแทกออกไป เออ
อืม
เออ
มันออกเลยก็ได้
อ่า
จะได้เขาต้องยืนข้างหลังยืนข้างหน้า
อ่าแล้วก็มาผีเสื้อ ผีเสื้อมายืนทาง ทางทางขวามือของเซียน อ่าแล้วอ้าปากกัน ผีเสื้อผีเสื้อก็อ้าปากอ้าปากบอกเขาแค่อ้าปากครับอ้าปากแล้วก็
อืม
แล้วก็ ดันหมุนแล้วก็กระแทก ดันหมุนแล้วก็กระแทก อ่าหมุนกระแทก
เสื้อยังลั่นอยู่
เสร็จแล้วก็มาผีเสื้อน้อย สะโพกไหม อ่าผีเสื้อน้อยสะโพก
ว่าจะได้เนาะ สู้ท่านอนได้หรอ จิตใจ
อ่าแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง อ่าเอาขาเอาขาข้างในเราดันดันเข่าคนไข้ไว้ แล้วก็สะโพกก็จะเปิด
เราจะดันข้าคนไข้นะ ท้าย
ก็ต่อใช่
ล็อกเออ ค่อยออกมา
ตรง ก็ สะโพกมาอย่างนี้ครับ โอเคเสร็จแล้วก็ ธนู อ่ายิงธนู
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 ยิงตรง
อ่ายิงธนูก็อุ้ม
เนี่ย
อุ้มมาช้อนมือมือช้อนเข่า
ขา
อยู่ข้างล่างครับ
เนี่ยเราก็บิด
เอามือช้อนเข่า
เนี่ย อะไรก่อนใช่ไหม อ่า
เอาเวียง เวียงขาหลังไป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 ด้านหลังครับ
อยู่บนนี่
อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดมือมือมืออุ้มข้างล่างก็ ก็อยู่ข้างล่าง มือมือไม่อุ้มข้างล่างก็อยู่อยู่ข้างล่าง ถ้าเกิด มือครอบข้างล่างอยู่ข้างล่างครับมือครอบข้างบน เสร็จก็มา
อันตราย
เสร็จแล้วก็สลับข้าง เสร็จเสร็จแล้วก็มีอ่ามีคนหนึ่งเสร็จแล้วครับ วาง เสร็จแล้วสองข้างก็นอนหงายเอาไปไปจมก่อนครับ
เอาไปจม
เวยจงเวยจง เวยจง เวยจงก็เช็คก่อนเช็คที่ตรงนี้สึกของข้อพับนะครับแล้วก็วาง แล้วก็วางเข่าวางขาไว้แล้วก็กดเอามือเอานิ้วโป้งกดเข้าไปนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อยสักสามรอบ แล้วก็มาคลาย ด้วยท่าแทงคอหมูนะครับ สักหนึ่งสองสามครั้งแล้วก็มาปั๊ม ข้างเข่าซ้ายขวาข้างนอกข้างใน เสร็จแล้วปรับข้อเท้า ปรับข้อเท้าแล้วก็ทุบ เดี๋ยวก็ทำอีกข้างหนึ่ง เอาเข่าขึ้น ก็ทุบทุบทุบ เสร็จแล้วก็นอนหงาย นอนหงาย รอเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
จะดีกว่าใช่ ดีจ้ะ แต่ถ้าอย่างนี้
เดี๋ยวรอเพื่อน
ถ้าอย่างนี้เจ็บอ่ะ มันเจ็บที่โอจง
นอนหงายอ่ะเดี๋ยวนอนหงายไปยืนรอครับนั่งมานั่งรอตรงข้างหน้า ครับแล้วก็เพื่อจะจะนวดคอเนาะจะเช็คคอ นอนหงายครับนั่งอ่า พอนั่ง พอนั่งครับ ใช้สี่นิ้วนวดนวดที่ต้นคอ
เอ็นนี่
เอานี่ออก
เอ็นเส้นนี้
โอเคนวดไป เช็คว่าคอมีความตึงความร้อนอ่อนความแข็งหรือเปล่า พอเสร็จแล้วก็ยืดคอ โดยทำท่ากากบาท
คอแล้วเนี่ย
ยืดคอ
อันนี้กำลัง เขาเปลี่ยนขึ้นนะนอนหงายแล้วเนี่ย นี่กำลังหลับอยู่